สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาสีเพชรทันทุกคนที่จะมาเล่น Backroom นะครับ แต่ขั้นตอนแรกเนี่ย เออ ยังไงล่ะ โอ้ยยังไงอะผมไม่เคยเล่น <laughs> ไม่เคยเล่นนะโอ้ ตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะที่ผมสอนรับนาฬิกาเป็นเทปไปที่ใครที่ยังไม่ได้ไปเลย น่าไปเลยด่วนเลย นะครับทุกคนคนโอ้ย โหนี่หรอมันใน Backroom What the fuck นี่ Backroom หรืออะไรเนี่ย ใส่ชุดจะปะไม่ได้ ตกลง ตกลงไง ใส่ชุดโอ้ชุดนี้ดีกว่า ไปไปไป ครับครับ ครับคุณอะไรนักหนาวะ ไอ้ควาย โอ้ ผมบอกไปว่าคลิปนี้จะมีคำหยาบนิดๆหน่อยๆนะ ไป ลุยกัน แต่เสียวอยู่นะ จะตามเพื่อนไปแล้วกันนะ วิ่งไปไหนอ่ะ ผมชอบตามเพื่อนนะ ไม่งั้นจะหลง ใครอยากให้ อืมขอคลิปนี้ ให้ถึงมือสิบ สิบ วิวนะครับผมก็จะไปเล่น แมปดอนะครับใครอยากให้ผมเล่นแมปดอเนี่ยคอมเมนต์มาเลยนะ นะครับทุกคน โอ้ย เหมือนตอนนี้ยังไง วิ่งตามเพื่อนโอ้โหย ตามตัวเองเลย ตามแบบยังไงอะ ตามจะไม่รู้เรื่องอะ วิ่งตามเพื่อนอย่างเดียวว่าตอนนี้ ไปไหนเพื่อนรอด้วย อย่ารีบตอนนี้ยังไม่เจอสัตว์ประหลาดอะไร What อ๋อ วิ่งวิ่งตามมา อุ้ย อะไรอ่ะ อุ้ยเจ็บไหม แป๊บนึงนะคะแป๊บนึง นะแต่เอากลับมาแล้วทุกคนเอาเฮ้ยเพื่อนหาย
กินกันนั่นนะ
เฮ้ยเพื่อนหายเพื่อนหายไปหมดแล้วอ่ะ
กิน
เฮ้ยเพื่อนหายไปไหน อุ้ย อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะพี่สัตว์ประหลาดอ่ะ อืมเสียแล้วอ่ะ
มาแล้ว
จำได้ว่าผมมาทางนี้ กลับแล้ว จำทางกลับไม่ได้นะประเด็น แล้วแถวนี้ไม่มีเพื่อนเลยอ่ะ เพื่อนหายไปไหนหมดแล้วอุ้ย ห้องโถงไปทางนี้ดีกว่า โอ้โห โอ้โห เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อเราจะวิ่งไปทางนี้ไหม วิ่งแบบนี้วิ่งแบบนี้เลย มาเฮ้ย อุ้ยก็ก็ต้องเจอเพื่อนแล้ว เฮ้ยยังไม่กลับมาที่เดิมอย่างปลอดภัย กลึงกลืนกลั้นอ่ะ ไอ้ตรงนี้ต้องซื้อป่ะวะ ซื้อไหมอ่ะ ไม่ซื้อ กดใช้ไม่เห็นได้แล้วตัวตกลงเลย จะไม่เห็นใส่โอ๊ยใส่ได้แล้ว ใส่แล้วได้อะไรยังไม่ได้อะไรเลยใช่ไหม ปิดปิดไม่ได้แล้วโอ้โห What the fuck? What is that? ผมยังไม่รู้ผม เฮ้ยผมตามเพื่อนไป เพื่อนไปไหนเพื่อน เพื่อน ผมมาว่ามัวมาไปมามาก็วนกลับมาที่เดิม นี่แหละเขาเรียกว่า black room ของแท้ black room จริงๆอ่ะ black black เลย อุ้ยเพื่อนหาย อุ้ยเพื่อนไปทางไหนแล้ววะ เฮ้ย อย่านะ ชาบอกนะว่า อ๋อเจอเจอเจอแล้วเจอแล้ว เย้ยังดีที่เจอเพื่อน โอ้ โหยังดีที่เจอเพื่อน กูเจอคือกูเว้นตายแล้วแล้วกูกลับมาที่เดิมอีกแล้ว โหมาชีวิต มาชีวิตจริงๆ ให้ผู้ติดตามผม ครบหนึ่งพันคน ผมไม่ได้ทำครั้ง เล่น ตรงนี้การแบบ อะไรอ่ะ มันไม่ขำ กว่าหน่อยยังไงทุกคน นะทำบทแบบ ยังไง แจก แบบแจกขนมก็คือแบบ คนที่มาเล่นสงกรานต์ผมจะแจกขนมแต่ครบหนึ่งพันคนนะไม่ใช่แต่ครบหนึ่งพันผู้ติดตาม ตอนนี้ยังไม่ครบเลยอ่ะ ผมจะไปเล่นสงกรานต์ละ รอเล่นยังยัง อีกตั้งหลายวัน เขาวิ่งตามเพื่อนมา เฮ้ยจะจะ อะไรอ่ะ อืม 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 ลายตาแรกกู โอ้ย ทำไมอ่ะ สั่นเพราะว่า เออ ก็แค่เป็นนิดหน่อยใช่ไหม ไม่มีอะไร เฮ้ยเพื่อน เพื่อนเราวิ่งมาแล้ว ว้าว เราตามทัน ตามทัน ทำไมเหรอ ทำไมเหรอ เพื่อนเรามีปัญหาอะไร ทำไม เฮ้ย เพื่อน อืม เฮ้ย เพื่อนตามเรามา เฮ้ยเธอ หรืออย่าบอกนะ ตัวอะไรวะว้ายไอ้เวนไอ้เวนไอ้เวนเพื่อนเพื่อนโชคดี โอ้ตาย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  มันมาแล้วเพื่อนไป อืมอืมเอา <laughs> เฮ้ยลองตามไป โอ้โอ้โอ้ what the fuck you chill chill hell hell why why ตามมันตามเพื่อนตายแล้วอีกทีเพื่อนเอือ โอ้โหเป็นไปได้อย่างไรวะเนี่ย โอ้โหไม่น่าเป็นไปได้เลยนะ อืม โอ้ย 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 วันนี้แบกรูมเลยอะไรวะเนี่ย What the ให้พูดดีกว่าเดี๋ยวมันจะพูดคำว่า fuck ออกมา เอ๊ะคล้ายๆ คุ้นๆ คุ้นๆว่ะ เฮ้ย โคตรคุ้นเลย โอ้ยไม่ใช่ไม่เขาทำมาซับซ้อนจังเลยว่ะ จริงนะเขาทำมาซับซ้อน ตัวนั้นก็ไม่รู้หายไปไหนแล้วโอ้ยคนเดิมปะเนี่ยคนเดิม กันอีกแล้วนะเพื่อน ที่เราตายไป เพื่อนเราไปไหน เพื่อน เพื่อน เอ๊ะเพื่อนเราพาไปที่ห้องโถงมีอะไร มีอะไร มีอะไร ว่าแปลกๆโอ้โหไหนเว้ยทำไมคะเอ๊ะตัวอะไรวะอืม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 อือฮึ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 โอ้ยอะไรกูกันนักหนาโอ้ยผมว่าคลิปนี้ขอจบเพียงแค่เท่านี้นะกูคิดว่ามันจะทำให้เป็นชั่วโมงเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับบ๊ายบาย